สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ มาดู นะครับแนวทาง3ตัวบน สูตรใหม่ระยะสั้นนะครับนะ2งวดนะครับสั้นจริงๆ2งวดแล้วก็เป็นใหม่จริงๆ2งวด นะครับนะ ก็มาดูให้เพื่อนเป็น แนวทางกันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่16 เมษายน 2567 นะครับนะเป็นแนวทางกันนะครับนะ เพื่อนชอบนะก็จับคู่แล้วนะครับก็จะ ได้3ตัวบนก็จะได้2คู่2ตัวบนก็จะได้2คู่เหมือนกันนะครับ สูตรนี้จะไปอยู่กับชุดใดนะครับเดี๋ยวแอดก็จะทยอยลงข้อมูลให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับอ่ะ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านะครับมัน คำเตือนนะครับนะวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆนะจัดทำขึ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขนะครับที่ได้นะครับเป็นเพียง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเป็นเพียงการคำนวณนะครับ ย้อนหลังนะครับเพื่อหา สถิตินะครับนะเพื่อหา สถิตินะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลข เท่านั้นนะครับนะเพื่อ หาแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นนะครับ นะก็ฝากให้เพื่อนๆนั้นพิจารณาข้อมูลนะครับ แนวทางด้วยกันนะครับนะครับ ก็ทางช่องนะครับนะไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ ฝากเพื่อนๆนั้นนะครับโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม นะครับนะอ่ะ มาดูนะครับมาดู ในข้อมูลงวดแรกกัน หลักร้อยเป็นตัวเดียวนะครับหลักร้อยตัวเดียวนะครับ ตัวย่อนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ หลักสิบ หลักหน่วย นะครับนี่คือหลักสิบหลักร้อยตัวเดียวเลข6หลักสิบตัวเดียวเลข2หลักหน่วยได้6กับ7นะครับอ่ะมาดู จับคู่ชุดแรกครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็น6 6 2 6นะครับ <coughs> ถัดมาครับเป็น6 2 7นะครับ ชุด2ตัวก็จะเป็น2 6นะครับ2 7นะ ย้อนหลังนี่ยังไงก็ถูกนะครับนะครับย้อนหลังยังไงก็ถูกนะครับเพื่อนๆเด้อ นะครับสูตรคำนวณย้อนหลังยังไงก็ถูกนะครับย้อนหลังเด้อ นะอันนี้ก็มาดูเป็นแนวทางกัน ผลรางวัลที่ได้นะครับเพื่อนๆนะก็คือ626นะครับ626นะ วันนี้เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆนะก็เลย ไม่ได้ พกปากกาไฮไลท์มาด้วยแต่มีปากกระดาษกับปากกาติดรถมาอยู่อย่างละแท่งนะครับก็พอได้อยู่นะ อ่ะ626นะอ่ะพลวัน ก็เข้าชุดนี้ครับ626 626หลักร้อยเลข6นะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถูกเป็นงวดแรก นะครับ งวดแรกผ่านมานะครับ งวดแรก มาดูในงวดที่2นะครับงวดที่2กันนะ เพื่อนๆในงวดที่2งวดที่2หลักร้อยเลข4นะครับที่เราคำนวณได้นะครับ หลัก10เลข2ได้เลข8ที่คำนวณได้นะครับ หลักหน่วยครับที่คำนวณได้ก็คือ0และ1นะฮะหลักสุดนี้ก็จะเป็น หลักร้อย1ตัวไฮไลท์นะครับหลัก10 1ตัว หลักหน่วยก็2ตัว นะครับนะ มาดูครับ หลักหน่วยนี่ได้0กับ1นะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็น4 8 0นะครับ4 8 1นะครับ เป็นไงเพื่อนๆนะช่วงสงกรานต์นะ <laughs> อากาศ ร้อนมากนะช่วงนี้ก็วันนี้ก็วันที่15เนาะเพื่อนๆก็คงจะเดินทางกลับบ้านกัน นะครับก็ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนะ เดินทางปลอดภัยนะครับนะระมัดระวังนะครับการเดินทางนะครับ การจราจรก็จะเริ่มแออัดแล้วเนาะเพื่อนๆนะในชุด2ตัวครับก็จะได้80แล้วก็81ชุด2ตัว ผลรางวัลที่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ในงวดประจำของวันที่ 1 เมษายน 2567 เลขที่ได้ก็คือ 4 8 1 นะครับ เป็นงวดที่2นะครับเพื่อนๆนะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ2งวดติดเท่านั้นเองนะ เป็นสูตรระยะสั้น2งวดติดนะครับหลักร้อยเข้าที่เลข4หลัก10เข้าที่เลข8หลักหน่วยเข้าที่เลข1นะครับนะ เอามาให้เพื่อนดูเป็นแนวทาง นะครับนะ เพื่ออยากจะได้โชคลาภกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะครับก็ฝากเพื่อนๆ พิจารณาข้อมูลก่อนนำไปใช้นะครับสูตรทุกสูตรนะครับมันมีเข้ามันมีหลุดนะ ก็พิจารณากันนะครับนะ มาต่อกันใน สูตรวิธีคิดวิธีทำนะครับนะ สูตรการคำนวณนั้นก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับนะไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นสูตรหลักร้อยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสูตร หลักสิบ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของหลักหน่วย นะครับ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย หลักหน่วยจะเป็น2ตัวนะ ดูกันนะครับเพื่อนๆนะ ดูไปด้วยพิจารณาแนวทางไปด้วยนะครับนะ เป็นอย่างไรนะครับเอามาดูนะครับ ในสูตรหลักร้อยนะครับเพื่อนๆนะก็จะใช้นะครับ3ตัวหมุนครั้งที่1และ2เอาหลักร้อยหมุนครั้งที่1นะครับจำนวน2ครั้งนะครับบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2จำนวน1ครั้งนะครับ1บวก1เป็น2 2ไปบวก8เป็น10 10ไปบวก9ได้19ครับได้9นี่ได้9นะครับ ในส่วนของสูตรหลัก10นะครับนะ ใช้หลักหน่วยหมุน ใช้หลักหน่วย3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับบวกหลัก10หมุนครั้งที่1นะครับ2บวก2 1บวก1เป็น2นะครับโทษทีนะ1บวก1เป็น2นะ1บวก1เป็น2นะครับ2ไปบวก2เป็น4 4ไปบวก9เป็น3ได้3นะครับได้3นะ ได้3ทีนี้ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับใช้3ตัวท้ายรางวัลที่1และ2ตัวล่างนะครับก็จะเป็นหลัก10บนนะครับบวก หลัก10ล่างบวก9คงที่นะครับบวกตัวเยอะนะครับ8บวก8เป็น16นะครับ16ไปบวก9 16บวก9เป็น25 25ไปบวก9เป็น34ได้4 4บวก1คงที่เป็น5เป็นเลขสวยนะครับถ้าใครดูในคลิปของเมื่อวานนะครับเมื่อวานก่อนนะฮะเพื่อนๆนะ แอดจับคู่ชุดนี้ให้อยู่แล้วนะครับนะมาเข้าชุดเด่นเลยนะครับอ่ะมาดู หน้านี้กลับมาที่หน้าแรกนะครับเพื่อนๆนะกลับมาที่ หน้าแรกนะครับนะ อันนี้ก็เป็นหลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อยนะครับ ได้เลข9หลักสิบได้เลข3นะครับหลักหน่วยบน นะครับได้4กับ5นะครับได้4กับ5จับคู่ครับ ชุดนี้แอดมั่นใจจริงนะชอบชุดนี้มากเลย จับคู่ในชุด3ตัวบนนะครับหลักร้อยก็มี9 3 4 9 3 5 อันนี้ก็จะเป็น 3 4 3 5อ่ะ นี่ก็จะจับคู่ให้เป็นวันที่ 16 4 6 7นะครับจับคู่ได้แล้วนะเพื่อนๆตามนี้เลยนะใครชอบก็นำมาใช้นะครับขัดใจก็มองผ่านๆนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นชุด3ตัวบนนะครับนะ นี่นะครับก็จะเป็นชุด3ตัวบนกับแนวทางในวันพรุ่งนี้นะครับชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็มองผ่านๆนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ พิจารณาข้อมูลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะจบแต่เพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ